ปลั๊กโมเดล
โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปักโมเดลนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ อ่ากล่องของ J-Toy นะครับ สั่งมาจาก Shopee นั่นเองนะ เป็นร้าน J-Toy ใน Shopee นะครับ ก็มาแกะกันเลยดีกว่านะ ว่าข้างในคืออะไร อาจจะรีบๆนิดหน่อยนะครับ <laughs> ปึ๊บชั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 บ ก็ใครที่เห็นก็น่าจะขึ้นรูปไปแล้วในปกคลิปนั่นแหละ มันเป็น buckle นะครับของ อ่า Kamen Rider Zero-one นั่นเองนะ อืม จะเป็นยังไงก็ดูกันนะครับ ส่วนพวก อ่า เสียงลูกเล่นไฟอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะมีถ่ายอีกทีนะ ในมุมอื่นนะครับ เออ ก็หาทางแกะมันออกมาก่อนนะ อ่า buckle พวกอันเล็กๆที่ไม่ใช่อันสำคัญ แล้วก็ที่ผมอยากได้นะครับ ก็จะรีวิวประมาณนี้นะ ส่วนอันไหนที่ผมอยากได้แล้วมันเป็น buckle แบบใหญ่พวก อ่า พวกนี้นะครับ อ่า อะไรนะ แมกนัมกับบูสต์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นรีวิวใหญ่เนาะ เออ หรือเปล่า ดีไหมวะ หรือไม่ก็ <laughs> คงรีวิวอย่างนี้แหละนะครับ โอเค ข้างหน้ากล่องก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็น dx Zero-oneDriverRaiseBuckle นะครับ เออ จาก Kamen Rider Grease หรือ Grease นั่นเองนะ โอเค แกะกันเลยนะครับ ไม่มีตา Dream Toy <laughs> นะ จึ๊บ เปิดมาดูสีสีจะเป็นยังไงนะครับ ชึบ แล้วก็มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ มาแค่ตัวเข็มขัดเลยนะ อืม จริงๆมันจะมีพวกเป็น เอส จี ด้วยใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เป็น dx นะครับ เอส จี กับ dx Buckle อันอื่นก็ยังไม่เห็นนะ ยังไม่มีใครเอาเข้ามานะครับ สี Zero One ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้โห สีใช้ได้เลยนะ ลองเทียบกับ สีของสายรัด Zero One นะครับ อืม นิดนึงนะ ต่างกันนิดนึง อันนี้จะเขียวกว่า ส่วนอันนี้จะเหลืองกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมบิดได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถแกะออกได้นะ แกะกระจกออกได้นะครับ หมุนได้ ประมาณนี้นะครับ หมุนไปฝั่งไหนก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ที่เห็นจะมีสปริงมันจะเป็นตัวล็อกนะครับ เนี่ยเวลาหมุนมันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ตรงนี้มันจะมีแง่งล็อกอยู่ มันก็จะล็อกนั่นเองนะ เออ รายละเอียดนะครับ ของหน้าเข็มขัดนะ จริงๆมันจะเป็นสติกเกอร์ด้านในนะครับ แต่ว่าอันนี้ตรงพลาสติกเขาจะแกะสลักเป็นรูป driver เป็นสองมิตินะครับ มันก็เลยดูมี อ่า layer ที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ แกะให้ดูเลยดีกว่า ว่ามันเป็น กระดาษสติกเกอร์ยังไงนะ เออ อ่ะ แกะง่าย <laughs> ง่ายง่ายนะครับ อันนี้เนี่ย ถ้าจะแกะ ไม่แน่ใจว่า ต้องดึงสติกเกอร์ออกด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมีแกนด้านในนะ เดี๋ยวก็ต้องลองไป ชำแหละดูนะครับ ผมเป็นสายซื้อ deck มาแล้วก็ชำแหละดูนะครับ เพื่อที่จะได้โมหรือว่าทำสีอะไรได้นะครับ เออ ประมาณนั้นนะ โอเค ลองไป เล่นกับ อ่า dx Design Driver กันเลยดีกว่านะครับ บาย
A jump to the sky turns to a rider kick. Zero one. Strike. Zero one driver. Set. Duel on. Progress. Rise. Rising up. A jump to the sky turns to a rider kick. Armed hammer. Ready. Fight. Zero one. Hammer. Victory. Zero one driver. Progress. Rise. Rising up. A jump to the sky turns to a rider kick. Ready. Fight. Revolve on.
Revice Driver. Duel on. Pro Rise. Rising up. A jump to the sky turns to a rider kick.
Going, going, going.
Ready. Fight. Zero one. Revice. Victory. Zero one Driver. Duel on. Magnum.
Pro Rise.
A jump to the sky turns to a rider kick. Ready. Fight. Magnum zero one. Victory. Zero one Driver. Set. Duel on. Boost.
Pro Rise.
Rising up. A jump to the sky turns to a rider kick. Ready. Fight. Revolve on. Boost time. Boost zero one. Grand victory.